ผมมา เย่มีเข้าด้านนี้ ปล่อยปลาก้าปอบก้า ซ้ายมือตัวนู้นมาจัดนะ
ไหน
พุ่งนะหลุมใหญ่พุ่งนะ
ไหน
หลุมซ้ายยาวพุ่งนะ
โอ้ น่าจะฝืดไป หมายเปิดเยอะ น้ำขึ้น เฮ้ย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 เอ้า เห็นไหม กูพี่บอยโทษ อย่างนั้น
ใช่มันไม่ยากตกนิดเดียวแหละ
เอาอันโอ้โห
โดน
ใจ
อุ้ยโอ้
โอ้มันไม่กัดพี่
ทำมาโดนเด็ด
บอกกับหัว โอ้โหโอ้โหว้าว โอ้ โห ตายกูตายที่นี่ หอมไหมกะกี้
ตัวใหญ่นะ
เฮ้ยเฮ้ยมามี มาแล้วมี ขนาด
งามขนาดนะ
โอ้โห เอ้ย ก็ครบกำไป
แบบไม่ได้ตั้งตัว
โอ้โห ก็ โอ้โห แม่เจ้าโว้ย